วันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการตั้งค่าภาพพื้นหลังนะครับสำหรับ All New X-Force นะครับอันดับแรกเลยนะครับก็เข้ามาฟันเฟืองชุดนี้เลยนะครับกดเสร็จปุ๊บ พอเข้าไปเสร็จเราจะมีคำว่าตั้งค่าภาพพื้นหลังแบบนี้นะโดยจะมีไอคอนอยู่ซ้ายมือประมาณ5ไอคอนนะครับเลือกเมนูแรกนะถ้า กดเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปอยู่เมนูที่4คุณก็กดเป็นเมนูแรกพอกดเป็นเมนูแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำว่าตั้งค่าภาพพื้นหลังนะครับแบบนี้ก็กดตกลงไปแบบนี้นะครับแล้วแบบเนี้ยอันนี้คือยังไม่ได้ตั้งนะค่า standard เขาเนี่ยจะมาแบบท้องฟ้าแบบธรรมดาเลยเราก็แค่กดแกลเลอรี่ข้างบนแบบนี้นะครับค่า standard เขาจะมาเป็นแบบนี้นะแล้วก็สามารถเลือกได้นะให้เป็นตัวภาพนี้หรือจะเป็นภาพนี้ตามการใช้งานนะครับอย่างบางท่านเนี่ยเขาชอบแบบแนวความเคลื่อนไหวหน่อยนะครับก็สามารถเลือกเป็น Jellyfish อย่างเงี้ยตัวแมงกะพรุนแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นอควาเรียมที่เป็นรูปแบบของตัววิดีโอนะครับที่เป็นใต้ท้องทะเลหรือ adventure สไตล์นี้ก็แล้วแต่สะดวกผมชอบแนวสไตล์แบบ clean clean นะครับก็เอา adventure ไว้แล้วกันชอบแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวตั้งไว้แบบนี้ทีนี้มันจะมีเมนูอีกเมนูนึงนะครับที่บางท่านไม่ทราบนะครับว่ามันใช้และมีประโยชน์มากๆบางคนตั้งเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวแบบนี้นะมันจะไม่เห็นพวกตัว ฟอนต์ตัว อักษรข้างบนนะครับก็จะไม่เห็นนะวิธีการเซตนะครับคุณก็แค่ปรับความสว่างของเขานะครับให้ลดลง ปั๊บบางทีอยากจะให้เห็นแค่ภาพเคลื่อนไหวลางๆ เล็กๆแค่นี้พอส่วนตัวผมมองว่าประมาณนี้โอเคแล้วนะครับก็สามารถกดตั้งค่าภาพพื้นหลังได้นะครับถ้าไม่ได้ปรับแบบเมื่อกี้เนี่ยบอกเลยนะว่าค่อนข้าง สว่างเกินนะครับก็รู้สึกว่ามันจะ ลายตารู้สึกงงๆหน่อยนะครับก็วิธีการถ้าสมมติผมยังไม่ได้ปรับนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมกดออกเลย อันนี้ปรับแล้วนะถ้าสมมุติว่าผมยังไม่ได้ปรับนะครับผมก็แค่เข้ามาตั้งค่า ปรับภาพพื้นหลัง เอาแบบยังไม่ได้ปรับนะครับก็ตั้งค่าก่อนพอเสร็จแล้วกดออกมาคุณดู มันสว่างเกินมันรู้สึกว่ามันลายตามันจะงงๆหน่อยนะครับก็กดตั้งค่าใหม่แล้วก็ปรับเป็นภาพพื้นหลังปรับตั้งค่านะครับ ปรับเลื่อนมาแบบนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้กำลังโอเคเลย กดตั้งค่าไปทีหนึ่งกดปุ่มโฮมออกมามันก็จะเป็นเหมือนภาพ background ที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมมองว่าโอเคนะระดับเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับวิธีการตั้งค่าภาพพื้นหลังก็ประมาณนี้ส่วนสำหรับใครที่อยากจะเอาภาพครอบครัวเอาภาพคนอื่นมาบนรถนะครับคุณก็สามารถเสียบ USB ที่อยู่ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีเมนูอีกเมนูหนึ่งที่เลือกเข้าไปก็เลือกให้ตรงกับการใช้งานแต่ละท่านนะครับอย่างสมมุติว่าผมต้องการใช้งานของตัวการปรับเมนูอื่นนะครับคุณก็สามารถปรับแบบเดิมได้ลักษณะเดียวกันนะครับทำแบบเดิมย้อนกลับแล้วก็จะได้การตั้งค่าแบบที่ผมตั้งค่าให้ดูณวันนี้เลยนะครับ